ต่อมาตตลาดชุมชนนะครับ จะเป็นตลาดชุมชนวรรณวิถีครับ ซึ่งจะเป็นตลาดชุมชนต้นแบบของ ในตำบลซับสีทองนะครับ ซึ่ง แต่ละหมู่บ้านก็จะมา ดูตลาดต้นแบบวรรณวรรณวิถีของตำบลซับสีทองนะครับ เป็นเป็นตลาดชุมชนแบบอย่างครับผม
ครับ ต่อมาเป็นตัวอย่างการท่องเที่ยวเชิงปฏิบัตินะครับผม ก็ได้แก่กล้วยสอดไส้นะครับผมเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ พื้นที่นะครับผมและจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ในตำบลนะครับ เป็นหนึ่งกิจกรรม ของนักท่องเที่ยวบ้านซับสีทองนะครับ นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้การทำกล้วยสอดไส้นะครับผมไปจนถึงการบรรจุภัณฑ์นะครับ วันเวลาเปิดทำการนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจน สี่นาฬิกาครับผม ต่อมาก็จะเป็นปลาร้าทรงเครื่องนะครับผม ก็เวลาก็จะ เก้านาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ค่าบริการก็จะอยู่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อท่านนะครับผม ครับ ต่อมาก็จะเป็นลูกประคบสมุนไพรนะครับผม โฮมฮักรักสุขภาพนะครับผม นักท่องเที่ยวสามารถร่วมกิจกรรมการทำลูกประคบสมุนไพร เรียนรู้การทำสมุนไพรขั้นตอนการทำ และก็การบรรจุเป็นแพ็กเกจนะครับผม ก็ ทางนี้ก็มีบริการการนวดด้วยนะครับผม นวดเฉพาะจุดนะครับผม นวดผ่อนคลายหรือเป็นนวดน้ำมันนะครับผม เริ่มต้นค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อต่อท่านต่อชั่วโมงนะครับผม ครับ และสุดท้ายครับ หน่อไม้ดองนะครับผม นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านนะครับผม หากินตามป่านะครับผม ของคนในธรรมชาติ ได้ฝึกการทำหน่อไม้ดอง การหมักดองแบบต่างๆนะครับผม ทั้งนี้นักท่องเที่ยวฝึกหมักแล้วก็จะได้ รับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี่ยกลับไปทานที่บ้านด้วยนะครับผม ครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ทรัพย์สีทอง ทองหันษา สวรรค์บ้านป่า สุขใจที่ได้มาณทรัพย์สีทอง พวกเราตัวแทนอวจากตำบลทรัพย์สีทอง ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมซับสีทองจากอำเภอเมืองชัยภูมินะคะ ทีมต่อไปนะคะ ทีมหนองขามจากอำเภอแก้ง